บิ๊กโจ๊กก็ไม่อยู่เฉยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ให้ข่าวตามคำสั่งของนายกเงียบๆไว้แต่ส่งทนายมาฟ้องกล่าวรูดเลยค่ะ
เออ ๆ อืม ครับ อา
สามสิบ นายตำรวจที่ทำคดีเว็บบี
อืมครับ
เอ็น เค Master เรียบร้อยนะคะ
อา
ทนายที่มาก็คือทนายวราชันเชื้อบ้านเกาะค่ะ เป็นทนายความของบิ๊กโจ๊กนั่นเองโอ้ยผู้สื่อข่าวไปตามดูเลยค่ะว่าทนายจะทำอะไร
อืมครับ เออ
ทนายก็บอกว่าฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
อา ครับ
อ้าวฟ้องได้ยังไงเรื่องก็มีว่าทางสน.เตาปูนเนี่ยกับตำรวจอีก สามสิบ นาย ได้รับมอบหมายว่าเป็นพนักงานสอบสวนทำคดีบี
อืมครับ
เอ็น เค Master ตอนทำเนี่ยแน่นอนค่ะว่าผู้ที่มุ่งเป้าไปต้องโดนแน่เลยก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำคดีแต่ณวันนี้มีแต่หมายเรียกหมายเรียก
เออ
แล้วคดีนี่ทำแล้วต้องส่งไปที่ปปช.ก็ไม่ส่ง คุณวราชันก็บอกว่าทีมทนายความก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องมาแถลงว่าการดำเนินการของพนักงานสอบสวนชุดสน.เตาปูนนั้นไม่มีอำนาจอย่างแรกเลยนะ
อืมครับ
ไม่มีอำนาจ
เออ
ที่จะไปดำเนินการสอบสวน เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่ทราบกันว่าต้องไปที่ปปช.ส่งสำนวนไปหรือยังทราบมาว่ายังไม่ส่งอันนี้ทางทนายบอกนะคะ
อื มครับ เออ อ๋อครับ
ถ้ายังไม่ส่งก็ต้องโดนฟ้อง หนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ ละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อื ม
อันนี้เป็นคำถามค่ะ ส่วนที่พนักงานสอบสวนทำไมไม่ส่ง
เออๆ
และทำไมทำให้บิ๊กโจ๊กเสียชื่อเสียงแบบนี้ก็ต้องไปยื่นฟ้องร้องและให้ศาลท่านตัดสินนะคะ
อืมครับ
ส่วนที่บอกว่าหมายเรียกสองหมายแล้วนะบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวจะเจอหมายจับนะเรื่องนี้ทนายได้ห้ามคำปรึกษาบิ๊กโจ๊กบ้างหรือเปล่าอย่างไร
เออๆ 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 อาๆ ครับ
ทนายความพูดไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ บอกว่าหมายเรียกทั้งสองหมายนั้นส่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นถือว่าไม่มีผลอะไรเลย
อืม
ตามปวิอาญาแล้วยังไม่มีการเริ่มนับหนึ่งเลยคุณสุวิทย์
เออ ครับ อ๋อ <chuckles>
เพราะฉะนั้นหมายจับไม่มีแน่นอนค่ะ อ้าวแล้วทำไมหมายจับไม่มีบิ๊กโจ๊กจะไม่โดนเลยเหรอทนายบอกว่าตามปกติแล้วหมายจับจะต้องอนุมัติโดยศาล
อา อื มครับ
ถ้าเกิดนับหนึ่งยังไม่ถูกติดกระดุมผิดเม็ดตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงว่าศาลท่านจะตัดสินว่าจะต้องออกเป็นหมายจับ
เออเออ อา อื
เพราะฉะนั้นถ้าศาลท่านเห็นว่าไม่ได้เป็นไปตามปวิอาญามาตรา
มครับ
ห้าสิบห้า การส่งหมายโดยมิชอบแบบนี้ศาลท่านก็จะไม่พิจารณาออกหมายจับอย่างแน่นอน อันนี้ทนายบอกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่รู้สึกจะกังวลใจอะไรเลยค่ะส่วนที่บอกว่ามีการแจ้งความพันตำรวจเอกคริสนั้นไปปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่าตัวเองมีตัวตนนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปค่ะ
อื มครับ เออ อาๆ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ปปชเองยังไม่ได้รับสำนวนไม่ได้รับอะไร
อื มครับ
ก็ต้องรีบส่งให้เพราะว่าปปชต้องได้รับภายใน
เออ
สามสิบ วันนับเลยนะคะ ถ้าจากนี้ปปชไม่ได้ก็
เออครับ
หนึ่งห้าเจ็ดส่งไปที่ทางพนักงานสอบสวนสภ.เตาปูน
อ๋อ
อันนี้เป็นความเห็นของทนายค่ะ
เออครับ
ส่วนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ศาลแต่บิ๊กโจ๊กนั้นท่าทางจะไม่กังวลกับหมายเรียกเลย
โอ้อืม อ
เพราะว่าอย่างที่ทนายบอกทนายได้เช็คข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วว่าไม่เป็นไปตามกฎหมายปวิอาญาแต่แรกเพราะฉะนั้นไม่มีผลหมายจับก็ไม่มีผลศาลท่านจะไม่อนุมัติค่ะ
ืมครับ เออๆ อ๋อครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์น นายให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง